สวัสดีค่ะ รุจิกาบุญเชิดสาขาวิชาภาษาจีน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะ ค่ะสำหรับหัวข้อที่ศึกษาวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็คือการศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษาต่อหลักสูตรภาษาจีน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะ สำหรับที่มาของการศึกษาวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็คือเราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้ภาษาจีนนับว่ามีบทบาทสำคัญต่อการติดต่อสื่อสารในธุรกิจต่างๆทำให้สถาบันและองค์กรต่างๆ ต้องการบัณฑิตที่สามารถสื่อสารภาษาจีนได้มากขึ้นนะคะ และนอกจากนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเองก็เป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งผลิตบัณฑิตที่มีศักยภาพความรู้ ทักษะความสามารถในการคิดการแก้ปัญหา ที่ตอบสนองต่อความต้องการของสังคม และในส่วนของสาขาวิชาภาษาจีนเอง ก็ได้มีการพัฒนาหลักสูตรให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น และผลิตบัณฑิตให้มีคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ทั้งห้าด้านค่ะ และจากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ทางผู้วิจัยเห็นว่านอกจากการที่จะผลิตบัณฑิตให้มี คุณภาพตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษาแล้วนั้น ควรที่จะมีการจัดการเรียนการสอน แล้วก็หลักสูตรที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน ดังนั้นจึงได้มีการศึกษาวิจัยเรื่องความพึงพอใจของนักศึกษาต่อหลักสูตร เพื่อที่จะนำผลการวิจัยในครั้งนี้นะคะ มาเป็นแนวทางในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องต่อความต้องการของผู้เรียนต่อไปค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ในการวิจัยครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาจีน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี และเพื่อเปรียบเทียบระดับความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อหลักสูตรภาษาจีน โดยจำแนกตามชั้นปีค่ะ สมมติฐานการวิจัยครั้งนี้นะคะ ก็คือนักศึกษาสาขาวิชาภาษาจีน มีระดับความพึงพอใจเฉลี่ยต่อหลักสูตรภาษาจีนในระดับที่ใกล้เคียงกันค่ะ ค่ะและวิธีวิจัยครั้งนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการแบบเจาะจงกลุ่มเป้าหมายค่ะ โดยเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชาภาษาจีน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ซึ่งเป็นหลักสูตรปรับปรุง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เป็นนักศึกษา ชั้นปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม จำนวนทั้งหมด เก้าสิบหก คนค่ะ และเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยในการครั้งนี้นะคะ ก็คือเป็นแบบสอบถามความพึงพอใจของนักศึกษาต่อหลักสูตรภาษาจีน ซึ่งแบ่งออกเป็นสามตอนค่ะตอนที่หนึ่งเป็นข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม ส่วนตอนที่สองเป็นค่าความคิดเห็นเกี่ยวกับความพึงพอใจต่อหลักสูตร ซึ่งเป็นแบบมาตราส่วนประมาณค่าห้าระดับ มีทั้งหมดเก้าด้านนะคะ ก็คือด้านรายวิชาในหลักสูตร ด้านการรับนักศึกษา ด้านอาจารย์ผู้สอน ด้านการเรียนการสอน ด้านการวัดและประเมินผล ด้านการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและพัฒนานักศึกษา ด้านการให้คำปรึกษา ด้านสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ และด้านการจัดการข้อร้องเรียนค่ะ ส่วนแบบสอบถามในตอนที่สามก็คือเป็นข้อเสนอแนะอื่นๆค่ะ และการเก็บรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลนะคะเราใช้วิธีการแจกแบบสอบถามให้กับนักศึกษาสาขาวิชาภาษาจีนจำนวนทั้งหมด เก้าสิบหก คนค่ะและนำข้อมูลที่ได้จากแบบสอบถามตอนที่สองนะคะเรื่องความพึงพอใจมาวิเคราะห์หาค่าเฉลี่ยค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานโดยการอภิปรายผลในรูปแบบตารางควบคู่กับการบรรยายค่ะ และนอกจากนี้ค่ะเราก็มีการวิเคราะห์เปรียบเทียบระดับความพึงพอใจต่อหลักสูตรจำแนกตามชั้นปีแล้วก็ทดสอบสมมติฐานด้วยค่าสถิติ t-test ค่ะ ค่ะและผลจากการศึกษาวิจัยในครั้งนี้นะคะเราพบว่านักศึกษาสาขาวิชาภาษาจีนทั้งสามชั้นปีมีความพึงพอใจต่อหลักสูตรในภาพรวมในระดับมากค่ะซึ่งด้านที่มีความพึงพอใจมากที่สุดก็คือด้าน การจัดการข้อร้องเรียนรองลงมาคือด้านอาจารย์ผู้สอนและด้านการเรียนการสอนส่วนด้านที่มีผลความพึงพอใจต่ำที่สุดนะคะก็คือด้านการจัดกิจกรรมด้านการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและพัฒนานักศึกษา ค่ะจากกราฟนะคะก็คือเป็นกราฟแสดงคะแนนค่าเฉลี่ยแต่ละด้านของทั้งสามชั้นปีนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าจะอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันคะแนนเฉลี่ยของชั้นปีที่หนึ่งและชั้นปีที่สองจะในแต่ละด้านจะมีค่าสูงกว่าชั้นปีที่สามเล็กน้อยค่ะ ค่ะส่วนนี้นะคะเป็นกราฟแสดงค่าแนวโน้ม ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานในแต่ละชั้นปีค่ะซึ่งจากกราฟเราจะเห็นได้ว่าค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของแต่ละชั้นปีในแต่ละด้านนะคะจะเกาะกลุ่มใกล้เคียงกันยกเว้นด้านการรับนักศึกษาและด้านอาจารย์ผู้สอน ซึ่งกราฟจะห่างกันเพียงเล็กน้อยค่ะ ค่ะและการทดสอบทางสถิติ t-test นะคะจากการคำนวณที่ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละด้านของทุกระดับชั้นปีจะมีค่าอยู่ใกล้เคียงกันคืออยู่ในช่วงระหว่าง ศูนย์ถึง ศูนย์จุดหก ซึ่งไม่มีความแตกต่างทางสถิติหรือก็คือเป็นการยอมรับสมมติฐานที่กล่าวมาแล้วในข้างต้นนะคะ ค่ะจากผลการศึกษานะคะเราจะพบว่าโดยภาพรวมความพึงพอใจของนักศึกษาต่อสาขาวิชาภาษาจีนอยู่ในระดับมากและถ้าหากพิจารณาเป็นรายด้านนะคะด้านที่มีความพึงพอใจมากที่สุดก็คือด้านด้านการจัดการข้อร้องเรียนรองลงมาก็คือด้านอาจารย์ผู้สอนและด้านการเรียนการสอน ซึ่งสอดคล้องกับผลการวิจัยของวรยาทองอุ่นและจันจิราพรปานยินดีค่ะซึ่งพบว่านักศึกษามีความพึงพอใจต่อหลักสูตรในภาพรวมในระดับมากที่สุด และนอกจากนี้ค่ะก็ยังสอดคล้องกับผลการวิจัยของอิสรีโชติวัฒนาและเกตมณีการินค่ะ ซึ่งพบว่าความพึงพอใจของนักศึกษาต่อหลักสูตรในด้านต่างๆอยู่ในระดับมากเช่นกันค่ะ ค่ะ และจากการคำนวณค่า t-test นะคะเราจะพบว่าความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยในแต่ละด้านของทุกระดับชั้นปีไม่มีนัยสำคัญทางสถิติหรือก็คือกลุ่มตัวอย่างทั้งสามชั้นปีนะคะมีระดับความพึงพอใจต่อหลักสูตรในแต่ละด้านที่ไม่แตกต่างกันซึ่งหมายความว่าเราสามารถใช้คะแนนภาพรวมจากการประเมินทั้งสามชั้นปีเป็นข้อมูลสำหรับใช้ในการปรับปรุงหลักสูตรให้ตรงกับความต้องการของนักศึกษาโดยรวมได้ในทุกระดับชั้นปีค่ะ ส่วนข้อเสนอแนะจากการวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็คือนำผลการวิจัยนำผลการวิจัยไปใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาหลักสูตรของสาขาให้ตรงกับความต้องการของผู้เรียน ส่วนในด้านการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและพัฒนานักศึกษานั้นนะคะ จะมีผลความพึงพอใจอยู่ในระดับท้ายที่สุด ก็ควรที่จะหาวิธีส่งเสริมและพัฒนาสนับสนุนให้นักศึกษาทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยให้มากขึ้นค่ะ และนอกจากนี้ค่ะควรที่จะสำรวจในประเด็นด้านการฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะ เพื่อมาเป็นแนวทางในการพัฒนาหลักสูตรต่อไป แล้วก็ศึกษาเปรียบเทียบควรศึกษาเปรียบเทียบความพึงพอใจของนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ใน ปัจจุบันกับบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วว่ามีความพึงพอใจหรือเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ค่ะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ